สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาจารย์จักษุทิพย์พยากรณ์นะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานก็กลับกันมาอีกครั้ง
อืม ค่ะ หลังจากที่มีเสียงแล้วต้องวงเล็บลงเล็บแล้วหลังจากที่มีเสียงไม่มีเสียงเลยเพื่อนๆ
<laughs> อ่า อืม
อืม
อาจารย์มีเสียง แอดมินเรียนจบถึงได้มาถ่ายกันต่ออืม
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ไอตอนที่เราไลฟ์สดลงไปก็
อืม
อาจารย์แพ้ฝุ่นไง
อืมเดี๋ยวว่าแต่อาจารย์เลย
อืมจอดเลย
แชมป์ก็เหมือนกัน
เนอะ เออใช่มันแพ้ฝุ่นแบบรุนแรงมากเลยเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็ต้องระวังนะแมสนี่มันจำเป็นมากเลยนะเพราะว่าอาจารย์เปิดขับรถไงแล้วก็ชอบเปิดกระจก
ใช่ ครับ อืม
ทีนี้ก็ไม่รู้คิดว่ามันไม่มีฝุ่นไม่ไหนมันมีละอองคงเล็กๆเราตาเปล่ามองไม่เห็นโอ้โหแบบ
ครับ
หมดเลยค่ะแบบพูดไม่ได้แบบเป็นเสลดอะไรโอ้โหทรมานมากเลยไม่ได้ไลฟ์สดเลย
ครับ
อืมคลิปก็ไม่ได้อัดเลยแล้วตอนนั้นน้องแชมป์ก็กำลังสอบพอดีเนาะ
อืม ใช่หลายๆอย่าง
มันก็อืมใช่แต่ตอนนี้น้องก็เรียนจบแล้วนะก็มีเวลามาทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ
ใช่ วันนี้ก่อนจะเข้ารายการการพยากรณ์ก็ขอขอบคุณนะครับอาสปอนเซอร์ใจดีนะครับบริษัทเอวีไอ
อืม ด้านนี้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 
Global นะครับที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพก็ตามหรือว่าจะเป็นด้านการเกษตรก็ตามครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นปุ๋ยแบบนาโนใช่ไหมครับอาจารย์
ด้านนี้นะคะ อืม ใช่ใช่ใช่ค่ะอืม
อ่าเขาเรียกว่าสมมุติเราลงปุ๋ยสมมุติในรอบเนี้ยเราลงปุ๋ยเคมีไปละเราก็สามารถใช้ปุ๋ยนาโนเนี่ยลง
ตัดออกครึ่งหนึ่งเลย
อ๋อ
อืมที่อาจารย์ไปดูนานะ
ครับ
ก็คือตัดออกครึ่งหนึ่งก็คือว่าปุ๋ยเคมีอ่ะมันจะทำให้แบบทั้งดินเสียทั้งอะไรด้วยแล้วก็เกษตรกรก็เปลืองเงินมากๆ
ครับ ครับ อืม
แต่ตัวเนี้ยอาจารย์เคยทำคลิปไปแล้วนะแต่ยังไม่ได้เคยลงใน
ครับ
YouTube คือไม่มีสารเคมี
ครับ
แล้วประหยัดมากไร่หนึ่งสี่สิบสองบาท
อาตกไร่ละสี่สิบสองบาท
เออใช่ใช่อาจารย์ไปติดตามนาของลูกค้า
ครับ ครับ
คือแบบว่า เขาเขาเคยใช้เคมีนะต้นทุนประมาณสี่หมื่น
ครับ
อ่ะนาเก้าไร่เออเออนาประมาณสิบไร่ได้แค่เก้าตัน
ครับ อืม
สิบไร่หรือสิบสองไร่ได้เก้าตันแต่พอเขาใช้ตรงนี้ไปแล้วทอนครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
ได้ข้าวมาประมาณสี่ตันกว่า
อืมเพิ่มมานะครับ
เยอะมากเขาจะปลดหนี้เลยเพราะเขาบอกเขาจะผูกคอตายแล้ว
ครับ อา
อืมอันนี้เรื่องจริงนะเพื่อนๆคือไปคุยแบบว่าทำนาเขาเป็นหนี้นาก็เช่าเขา
ครับ
เออเช่าเขาอะไรทำอะไรทุกอย่างเลยจนแบบพี่สาวอาจารย์เขาไปคุยไง
ครับ
อ่าแล้วก็เราก็เลยตามไปเขาแบบว่าจะผูกคอตาย
อืม
แล้วแม่ก็แก่แล้วนะคุณแม่แปดสิบเก้าสิบนั่งร้องไห้แบบอุ้ยเห็นแล้วแบบ
ครับ
อุ้ยแบบไม่เคยเจอสภาพนั้นน่ะคือเราไม่เคยไปคลุกคลีกับเกษตรกรชาวนาว่าแต่วันนั้นก็ไปกับพี่สาวเลยแบบอุ้ยขนาดนี้เลยเหรอขนาดนี้อ่ะคือแบบข้าวเกวียนละสี่พันอ่ะ
อืม ครับ ครับ
ห้าพัน แต่ว่าใช้สารเคมีต้นทุนอ่ะ สี่หมื่นกว่าบาทแล้วก็ไปไปเซ็นเขามาน่ะ
อืมครับผม
เหมือนไปไปแปะโป้งเขาอ่ะแล้วก็เอามาทำก่อนอ่ะแล้วมันมีดอกอีก
ครับ
เออเขาคิดดอกไง
อ๋อ ก็ยิ่งพอกพูนไปนะครับ
โหแบบเต็มเลยอ่ะแบบเขาไปเจอหน้าอาจารย์เขาบอกว่าผมจะผูกคอตายแล้ว
อืม
โหแบบนี้พูดเลยยังขนลุกอยู่เลยแต่ว่าพี่สาวอ่ะให้อันเนี้ยลองใช้พอเกี่ยวครั้งแรก
ครับ
ปลดหนี้หมดเลยหนี้เจ็ดหมื่น
ครับ
หมดเลยอ่ะแกแบบดีใจมากเลยชื่อชื่อลุงทู่อืม
เอาจริงๆก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งทางที่สามารถช่วยคนได้เหมือนกันนะครับอาจารย์
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ถือว่าแบบช่วยได้แบบสุดๆเลยแต่เราก็ไม่คิดว่าเราจะไปอยู่ในจุดนี้ได้เออก็ถือว่าก็ถือว่าเอ่อพี่สาวกับทีมงานนะคะรวมทั้งอาจารย์ก็คือได้ช่วยชีวิตคนอ่ะครอบครัวหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆไม่ต้องให้เขาฆ่าตัวตายจากแบบเศรษฐกิจแบบนี้
อืม ครับ ครับ อืม จริง
อืม
เศรษฐกิจแบบนี้คือแบบข้าวยากหมากแพงมากทุกคน
อืมใช่ใช่อาจารย์ก็ถือว่าเราได้บุญไปแล้วก็เลยขอทางบริษัทว่า มาเป็นสปอนเซอร์
ครับให้กับทางรายการนะครับ
เขาของ อืมใช่เขาแบบฉลุยเขาบอกไปเลยอาจารย์อะไรแบบนี้เออผมเป็นสปอนเซอร์ให้นะเราก็เลยได้เอามาตั้งในนี้เองอืมแล้วอาจารย์ก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดูด้วย
อืม เอาเป็นว่า อืม ครับผม
มันดีมันดีมากเลยมีหลายตัวมาก
ครับ
อืม
ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามา ชมการพยากรณ์กันนะครับ ของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ในเดือนกันยายนว่าดวงชะตาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากติดต่อเข้ามาเป็นสปอนเซอร์กับรายการเรานะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางบ้านเขียวนี้เลยนะครับผม อ่า อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับ รอนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าขั้นตอนอาจจะนานนิดนึง เพราะว่ากว่าเราจะเลือกสินค้าแต่ละตัวมาเป็นสปอนเซอร์ของรายการเนี่ย อาจารย์ต้องคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกคนแล้วนะครับ อืม ทีนี้ก็มาดูดวงกันนะครับ ว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่จะมีทั้งหมดสามสำรับนะครับผม รวมแล้วทั้งหมดคือหนึ่งร้อยแปดใบ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่เคยเข้ามาดูดวงกับอาจารย์นะครับ ไพ่ของเราจะเป็นไพ่เศียรร้อยแปดนะครับ อ่า เป็นเศียรที่ใช้ครอบครูเลยนะครับ ในการมาทำไพ่ครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นเจ้าแรกในโลกเลยนะครับ
เศียรยังใช้อยู่นะเศียรยังใช้ครอบครูอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ
ครับผม อาจารย์ยังครอบครูไหวไหมครับตอนนี้
ไหวแต่ขอแบบพักเอาแรงก่อนนะ
<laughs> ครับผม
ก็คือจะเปิดครอบครูเฉพาะวันไหว้ครูปีละสองครั้งแค่นั้น
ครับผม
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยครอบไม่ใครเดี๋ยวนี้หมดแรง
อืม
อืม
เมื่อก่อนลูกศิษย์ลูกหามากันเต็มนะครับอาจารย์
โอ้ ไม่ไหวเหนื่อยมาก
<laughs> นั่งทั้งวัน
อืมเคยนั่งแต่กี่โมงนะ
<laughs> แต่
บ่ายโมง
อ่า
ยันตีสามอ่ะ
ครับ
อืมบางทีก็สิบโมงยันตีหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างเงี้ยทั้งวัน
โอ้ย
ข้าวปลาไม่ได้กิน
ครับ ดูไพ่สรุป โอ้โห
<laughs> เหมือนเหมือนมังกรเลย <laughs> เหมือนมังกรเลยค่ะพี่น้องอ่า
อ่าฮะ อ่า
อ่าใบแรก
ครับ
เบอร์ที่ยี่สิบสองเศียรพระแม่สุรสวดีนะคะก็จะสถิตอยู่กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะอ่า
ครับ
แล้วก็ใบถัดมานี่ยี่สิบห้าเป็นเศียรของพ่อพิฆเนศนี่โชคดีมากเลย
ครับ
อันนี้เป็นเศียรของพญาครุฑนะคะ
อืม
พอไพ่สรุปนี่
<chuckles>
เป็นเศียรพระแม่ลักษมีอุ้ยดีนะเนี่ย
อุ๊ย พระแม่การเงิน
อ่าแล้วก็เศียรของอ่า
พระราหูครับ
จะชอบเออจะชอบลืมชื่อปู่เศียรของปู่พระราหู
<chuckles> ครับผม
อ่า นะ ทีเนี้ยชาวลัคนาราศีกุมอ่ะ
ครับ
จริงๆอ่ะเขาก็จะมีดาวราหูอ่ะกุมรักเขาอยู่แล้ว
ครับ อา
โดยเดิมอ่ะเออนะทีเนี้ย
ครับ
มันก็จะทำให้เราอ่ะ เขาเรียกอะไรเป็นคนเป็นคนแรงอ่ะเป็นคนแบบ
รู้สึกยังไง อา
dark มากในในในบางมุมอ่ะ
ครับ
เออนะแล้วมันก็มาจับได้เศียรปู่พระราหูอีกแบบนี้นะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็คือต้องระวังตัวให้ดี
อา ครับ
เรื่องคำพูดเหมือนกันเรื่องอารมณ์เป็นที่ตั้งเพราะว่าอาจจะทำให้เราหุนหันพลันแล่นอะไรแบบ
ครับ
คิดแล้วก็ทำเลยคือคือคิดแต่ว่ายังไม่ถี่ถ้วนอ่ะยังไม่มาคิดใหม่อีกรอบหนึ่งเนี้ย
ครับ อืมใจร้อนนะครับ
มันอาจจะเออมันอาจจะเป็นการตัดสินใจอะไรผิดพลาดทางการเงินได้
ครับ
เอออันนี้เหมือนเหมือนพูดบทสรุปก่อนเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น่าห่วงที่สุด
ครับ
อืมเป็นสิ่งที่น่าห่วงที่สุดนะแต่ว่าชาวลัคนาราศีกุมก็คือจะมีไอเดียมีความคิด
อา
นะมีความคิดสร้างสรรค์เกิดไอเดียใหม่ไอเดียบรรเจิด เกิดอาชีพใหม่
เกิดอาชีพอา
อืมเกิดอาชีพใหม่ขึ้นมาแล้วอาชีพนั้นได้เงินด้วยนะคะคือชาวกุมอ่ะถ้าเกิดสมมุติแบบ
ครับ
คุณยอมเปลี่ยนแปลงนะ
ครับ
คุณรวยเลยงานนี้
อืม
คือถ้ายอมเปลี่ยนแปลงยอมเปลี่ยน mindset มีแนวคิดใหม่มีอะไรใหม่รวยเลยเพราะว่าเนี่ยดูดิข้างๆก็เศียร เศียรพระพิฆเนศนะคะเนี่ยเราก็มันก็ขึ้นมาทางฝั่งเดียวกันเป็นเศียรพระแม่ลักษมีดูดิ
ครับ กับ พระแม่ลักษมี
ก็ไม่รวยจะบอกว่าอะไรรวยแน่นอน
ครับ
แต่ว่ามีข้อแม้คุณต้องเปลี่ยนคือ ปรับปรุงเรื่องอารมณ์
ครับ
นะแล้วก็เปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset เปลี่ยนโลกทัศน์ใหม่ ออกพาตัวเองไปสู่โลกใหม่อ่ะสู่อาชีพใหม่ที่คุณไม่เคยทำอ่ะนะว่า
อา อาจจะไปในที่ที่ไม่เคยไป ไปแบบ หาอะไรใหม่ ๆ ที่ตัวเองยังไม่เคยแบบพบเจอ อย่างเงี้ยเหรออาจารย์
ใช่ใช่อะไรก็ตักเหมือนมันแหวกแนวไปเลยอ่ะอย่างสมมุติว่าเอ่อ อย่างสมมุติว่าเราแชมป์เป็นเป็นเป็นชาวกลุ่มนี้ใช่ไหม
อา
อ่าทำงานบริษัท
ครับ
อยู่ดีๆปุ๊บแหวกแนวออกงานเลยมาทำ network
อา
ทำนู่นนี่นั่นอ่ะ
ครับ
คือรวยเลยนะ รวยเลยเพราะว่าฝั่งนี้คุณก็ได้พญาครุฑอีก
อืม แอบสงสัย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะอาจารย์ว่าไอเดียหรือสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งนั้นเนี่ย มันจะเหมาะกับดวง ดวงชะตาเราไหม เพราะว่าอันนี้มันเป็นดวงโดยรวม
ต้องเช็ค
ครับ
คือต้องเอาเอาวันเดือนปีเกิดเอาเวลาคือในณช่วงของคนที่เกิดชาวกุมอ่ะมาเช็คว่ามันเหมาะไหม
ครับ
คือธาตุอืมธาตุกับพื้นดวงกับธาตุเดิมของคุณ
กับพื้นดวง ครับ
กับดาว ดาวมันมีเยอะมากที่เขาดูกันนะดาวฐานเจ็ดฐานเก้าอะไรดาวที่มันมันมันเป็นจากราศีของเราใช่ไหมแต่เวลาอาจารย์ดูอาจารย์จะดูไปที่ดาวที่มันเป็นดาวของภารตะดาวดวงบนท้องฟ้าแต่ละดวง
ครับ ครับ ครับ
มันจะบ่งบอกได้เลยเราจะตายจากอะไร
อืม
เออเราจะตายเพราะอะไรชีวิตนี้
ครับ
อ่านะแล้วก็คือคำทำนายของภารตะนี่คือจะบอกไปตรงเป๊ะๆเลย
อ่า ครับ
อืมเราจะเป็นโรคอะไรเราจะทำอะไรแล้วรวย
อืม
มันมันจะมีบอกเลยนะแล้วก็ช่วงเวลาตรงไหนที่แบบว่าเราสามารถ
ครับ
ที่จะดำเนินแบบธุรกิจใหม่ได้
ครับ
แต่ถ้าดูจากในไพ่เนี้ย ถ้าดูจากไพ่เศียรร้อยแปดนะสามารถทำได้เลยในเดือนกันยายน
ครับ
อืมก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนระบบความคิด
ครับ
นะเปลี่ยน mindset เปลี่ยนนู่นนี่นั่นแล้วก็ดึงตัวเองออกไปหานวัตกรรมใหม่ๆคือเหมือนเหมือนเหมือน
ครับ
change ตัวเองเปลี่ยนแปลงไปเลย
อ่า ไปเดินแบบงานไบเทคบางนาไปเดินแบบงานอะไรที่มีเห็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เห็น product เห็นสินค้าเห็นแนวทางธุรกิจอะไรใหม่ๆแบบนี้ก็ได้นะครับอาจารย์
อืม ใช่เพราะว่าคือความโชคดีรอคุณอยู่คุณได้เศียรพระพิฆเนศที่มันเป็นธาตุลมนะแล้วก็เศียรพระแม่สุรสวดีแล้วก็เศียรพญาครุฑ
อ่า ครับ อืม
คือลมมันมาแล้วนึกออกปะ
ครับ
เออความโชคดีเนี่ยเนี่ยความโชคดีไอเดียความสิ่งที่เราจะทำให้ประสบความสำเร็จก็คือความเก่งของคุณไอเดียของคุณนะ
ครับ
แล้วคือฝั่งเนี่ยเป็นพญาครุฑ
อืม
คือครุฑนะท่านบินสูงอยู่แล้วท่านมีชัยชนะอยู่แล้วแล้วลมมาเนี่ยพระพิฆเนศอันเนี้ย
ครับ
อาจารย์ให้ความหมายเป็นธาตุลม คือลมมันจะหมุนเยอะมากอยู่ในรอบตัวคุณลมอันเนี้ยมันก็หมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นชีวิตใหม่การมีชีวิตใหม่อะไรที่มันแบบผ่านมาแล้วคุณขยันพลิกที่สิบปีก็ไม่รวยแบบเนี้ย
<laughs> เข้าใจได้ครับ
ลมอันเนี้ยมันเป็นเหมือนลมสวรรค์ลมแห่งเงินลมแห่งวายุอะไรสักอย่างไม่รู้แล้วคุณมาพร้อมพยาคุณดูดิขนลุกหมดเลย
อืม
ถ้าคุณไม่คว้าตอนนี้คุณจะไปคว้าตอนไหนไม่รู้บอกแค่เนี้ย
<laughs>
เออแล้วแล้วเศียรนะไพ่สรุปนะก็ดันเป็นเป็นเศียรเกี่ยวกับเงินน่ะ
ครับ
นี่มันคือโอกาสเลยนะมันคือโอกาสที่จะพลิกชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมทำให้คุณรวย
อืม
แต่ถ้าคุณไม่คว้าโอกาสไว้นะ
ครับ
อืมเดี๋ยวคือช่วงเวลาเนี้ยดาวมันก็เดินเดินเดินของมันทุกวี่ทุกวันเดินผ่านไปผ่านไปสองวันหนึ่งเดือนเดือนครึ่งปีครึ่งอะไรก็ไม่รู้แหละมันก็เดินเดินเดินไปโอกาสของคุณมันก็จะหมดมอดไปมอดไป
ครับ อืม
ถ้าคุณไม่คว้าเอาไว้
เอาเป็นว่าคลิปการพยากรณ์นี้นะครับ แอดมินจะพยายามนะครับ ลงให้ก่อนเดือนกันยายน จะได้มีเวลาที่จะตัดสินใจหรือคิดแล้วเข้ามาตรวจดวงชะตากับอาจารย์ก่อนนะครับผมว่า
อืม
ในในสิ่งที่เราคิดในไอเดียที่เราคิดเนี่ยหนึ่งคือเหมาะที่จะทำกับดวงชะตาเราไหมหรือเราจะทำอะไรดีเป็นแนวทางไหน อาจารย์ก็จะช่วยไกด์ให้แล้วเราก็
อืม
ลองไปคิดไอเดียมาเพิ่มเติมแบบนี้ก็ได้นะครับ
ก็คือว่า กุมอ่ะถ้ามีใครอ่ะมาชวน
ครับ
แบบ ทำงานอะไรก็แล้วแต่
ครับ
คุณไปพิจารณาดูว่างานพวกนั้นที่เขาชวนหรือว่าผ่านตาคุณหรือที่คุณเห็นเนี่ยนะ
ครับ
มันก็อาจจะทำให้แบบว่า คุณได้เงินอ่ะ อืมนะอาจจะทำให้ได้เงิน คือบางทีเพื่อนมาชวนทำไม่นี่นะอย่าเพิ่งไปปิด
ครับ
เอออย่าเพิ่งไปปิดกั้นแบบปิดประตูบ้านหนีอะไรอย่างเงี้ยยังให้ฟังเขาก่อน
<chuckles> ครับ
บางทีฟังเขาแล้วมันแบบมันเก็ตไง
อืม
เออมันได้ผลประโยชน์เท่านี้อ่ะอันที่เราทำอยู่มันได้แค่เนี้ยแต่ถ้าไปทำกับเขาอ่ะมันได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
มันต้องไปเปรียบเทียบเออใช่อย่าเพิ่งปิดประตูอย่าเพิ่งปิดโอกาสให้ตัวเองเขาบอกว่าให้คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะอืมเราก็จะเราก็จะได้เงินเราก็จะประสบความสำเร็จจะรวยรวยตอนนี้แหละ
ก็ต้องพิจารณาพิ ครับ ครับ
มีโอกาสที่จะรวยภายในปีนี้อืมนะ
ยังไงนะครับถ้าชาวลัคนาราศีกุมรวยแล้วก็อย่าลืมน้องแอดมินกับอาจารย์นะครับ <laughs>
เออนอกนั้นไอ้ที่เป็นห่วงไม่มีอะไรนะเป็นห่วงก็มีเสียงนี้เสียงเดียวเลยเสียงเรื่องอารมณ์
ครับ อืมแต่ว่าเรื่อง
อืมเรื่องอารมณ์เรื่องความคิด
เรื่องดีคือเยอะกว่าไงอาจารย์อืม
เยอะเยอะมากประสบความสำเร็จแน่ๆเลยอะถ้าเกิดว่าคุณยอมเปลี่ยนแปลงชีวิตนะแต่คนที่แบบไม่ชอบเปลี่ยนแปลงฉันอยู่แค่นี้ฉันพอใจแค่นี้แล้วเอาก็มันก็ตามสบาย
ตามอ่า
อืมนะตามสบายนะถ้าบางคนรวยอยู่แล้วเออไม่แล้วฉันมีอยู่แล้วไม่ต้องแต่ถ้าอย่างเราเราจนอยู่ ถ้ามีใครยื่นโอกาสมา
ครับ
ให้เราเราก็ถือซะว่าเทวดาอาจจะให้เราเจ้ากรรมนายเวรเขาอาจจะแบบเปิดทางให้เราแล้วเออเราใช้หนี้กรรมหมดแล้วอูมาแล้ว
อ่า
รีบคว้าเลยจ้ะ
ครับ
เออนะถ้าเราเห็นหนทางรีบคว้าแล้วเราก็จะมีโอกาสรวยนะ
อืม
อืม
ขอไหนๆก็เรื่องดีๆเยอะแล้วขอเรื่องเสริมดวงเพิ่มให้ปังให้ปัวมากกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
เออถ้าเรื่องเสริมดวงนะ
ครับ
เออไปปล่อยนี่ดีกว่า ไปปล่อยปลาไหล
ครับ
แล้วก็ปลาหมอ
อืม
เออแล้วก็ปลาตะเพียน
ทำไมต้องเป็นสามปากนี้ครับอาจารย์
อ่า ให้เรื่องสุขภาพ
ครับ
อ่านะปลาหมอให้ปล่อยเรื่องสุขภาพนะคะปลาตะเพียนเนี่ยเรื่องเงินเรื่องทอง
ครับ อืม
อ่าเรื่องการวิ่งเต้นต่างๆนานา
ครับ
นะคะแล้วก็เรื่องเอ่อให้ปล่อยปลาไหลเนี่ยคือทำอะไรมันจะได้แบบสะดวกราบรื่นไม่รู้นะอันนี้คือครูบาอาจารย์ท่านบอกมานะให้ปล่อยสามอย่างนี้จะปล่อยจำนวนเท่าไหร่อะไรก็ได้ขอให้ปล่อยในนี้ในในในปลาสามอย่างที่อาจารย์บอกไป
อ่า ครับ ครับ
แล้วให้คุณถือศีลนะแล้วก็ขอพรพระพิฆเนศ
ครับ
อืมขอพรพระพิฆเนศนะคะหรือว่าจะไปไหว้ไปไหว้พญาครุฑที่วัดหลวงพ่อวราก็ได้
ครับ
อืมอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะนะไปขอท่านแต่ว่าไปไปปล่อยตรงนี้ให้ให้ให้เสร็จให้เรียบร้อยก่อนแล้วคุณสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ไปไหว้พญาครุฑไปขอพรท่านนะว่าลูกเนี่ยเอ่อเผอิญเห็นธุรกิจนี้นี่เข้ามา
ครับ
อยากจะทำธุรกิจตัวนี้ขอให้ประสบความสำเร็จนะขอให้องค์พ่อพญาครุฑก็จะมีชื่อท่านอยู่อ่ะพญาสุบรรณอะไรบ้างอาจารย์จำไม่ได้นะก็ไปขอองค์พ่อก็ขอให้ลูกทำแล้วประสบความสำเร็จติดลมบนได้เงินล้านอะไรก็ว่าไปเลยเดี๋ยวท่านจะให้พรมาเองแต่คุณจะต้องไปปล่อยปลาตามที่อาจารย์บอกก่อน
ครับ ครับ อ่าโอเคครับ
อืมไม่ได้ให้ทำอะไรยุ่งยากเลยแล้วก็แค่สวดมนต์สวดอะไรแค่นั้นเอง อืม
แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมในคอนเทนต์เดือนต่อๆไปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือใครที่ เขาเรียกว่านำวิธีการเสริมดวงนะครับ ของอาจารย์ไปใช้แล้วนะครับ เกิดผลยังไง เอามาบอกเล่าให้พี่ๆทางช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับได้นะครับมาเห็นไหมอาจารย์จีบอีกแล้ว
อืม
สปอนเซอร์เรานี่ดีจริงๆเลยนะครับ
<chuckles>
อันนี้ก็เป็นคอลลาเจนนะครับอาจารย์
อืมใช่จิตไม่ให้หลับไงเดี๋ยวเดี๋ยวหาเอาอีก
อืม
<chuckles> เมื่อคืนนอนดึกมากเลยตีห้ายังไม่นอนอ่ะคิดดูดิ
<laughs> อันอันนั้นไม่เรียกนอนดึกอาจารย์
เออแบบ เนาะ
อันนั้นนอนเช้า
มึนคิดในใจว่าวันนี้จะอ่านคลิปไหวหรือเปล่าไม่ต้องโดบไอ้นี่แล้ว
<laughs> ครับ
ให้มันแบบสดชื่นอืม
อ่าบูทบูท energy <laughs>
อืม <chuckles>
ก็ขอยินดีกับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ
อืม
ในเดือนกันยายนกันด้วยแล้วเราก็มาพบกันใหม่ในเดือนตุลาคมว่าดวงชะตาจะเป็นยังไงนะครับ
ยินดี อืม ใช่ ใช่ เดือนนี้ขอให้เฮงๆนะคะเฮงๆได้เงินได้ทองนะ
ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
อืม ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ